เนี่ยครับ ก็ อย่างที่บอกนะเพื่อนเป็นปลาแขยงว่าถ้าปลาใหญ่มันจะ อันนี้ได้นะเพื่อน มีไซส์อยู่นะครับ เมื่อกี้มันดึงออกอยู่ ให้เพื่อนดูกันแล้วกัน นี่นะ ผมมีไซส์อยู่นะ ผมว่านะ เนี่ยครับ ก็ อย่างที่บอกนะเพื่อนเป็นปลาแขยงธงนะครับ ก็ เข้าข้างพอดีเลยนะ นี่นะ ไซส์สวยเลยเนี่ยครับ ประมาณ2 นิ้วได้ 2-3 นิ้วได้นะครับ โอเคอยู่ขนาดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราส่งเหยื่อไปใหม่ นี่นะครับ